ทุกคนนี่โจ๊กหม้อดินเรามาในช่วงที่ร้านปิดแล้ว เพราะว่าสายๆเนี่ยที่นี่เขาแบบว่าตึมมาแต่เช้าเลยเป็นอาหารเช้าแนวโจ๊กใส่ไข่เนี่ยดูเมนูสิทุกคน โจ๊กหม้อดินตรงถนนหมื่นหาญนี่เดินมาจากโรงแรมกิ่งโพไซจ้ะก็เดินมานะพี่ประมาณ2 กิโลหาหลงทางมาเนี่ยพี่จ๋าอร่อยมากที่ต้องแบบว่าบอกต่อสิ่งดีๆให้โลกรู้ว่าเรามีดีที่สุพรรณนะฮะโจ๊กเนี่ยแล้วที่ประทับใจคือตรงนี้เลยทุกคนเนี่ยเมื่อกี้บอกไปบอกว่ามีความเป็นมงคลมากๆทั้งคนขายคนกินนะฮะมาร้านนี้เนี่ยมีแต่ความเป็นมงคลและแถมอร่อยมากทุกคนโจ๊กเจิกต้มเลือดหมูเดี๋ยวผมไปแล้วนะพี่นะขอบคุณมากที่ให้ได้มาแบบว่า ประสบการณ์ที่แซ่บๆสุพรรณมีของดีเยอะมากนอกจาก สาลี่สุพรรณนะฮะมีอะไรอีกพี่นอกจากสาลี่สุพรรณอ่ะพี่บอกมาสิ
อาหารอร่อยทุกอย่างเลย
โจ๊กหม้อดินเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นของดีตำนานของสุพรรณ20 ปีที่พี่ก็เปิดมานะฮะไม่ต้องเหนื่อยแล้วตอนนี้ก็คืออยู่ตัวสบายๆฮะทุกคนแล้วที่ถ้าเกิดแหล่งท่องเที่ยวพี่จะแนะนำอะไรบ้างทักอย่างสองอย่างบอกมา
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองวัดป่า
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตรงอุทยานมังกรสวรรค์
ใช่สะพานวัดป่า
สวยงามมาก
ครับ
ตรงนั้นก็จะมีคุณบรรหารยืนอยู่นะฮะนี่เป็นคนที่รักคุณบรรหารอยู่แล้วแล้วก็เลยรู้สึกว่าโชคดีที่ได้มาสุพรรณอยู่เรื่อยๆแล้วก็มาเนี่ยฮะมาโรงแรม Loft Residence กิ่งโพไซตรงย่านบขสเนี่ยหรือวาสิถีซิตี้แล้วก็ที่ภูมิใจคือเมืองนี้เป็นเมืองปราชญ์ศิลปินที่ผมชอบแล้วก็พี่ไปวัดนางแคบางพี่วัดแคไหมผมชอบมากเลยวัดแคนั้นทุกคนก็อาจจะแบบว่าเห็นไหมเวลาทำคลิปไปเราก็จะแอบใส่สถานที่ท่องเที่ยวไปด้วยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดจะไปอุทยานแห่งชาติพุเตยอะไกลไหมพี่
ครับ ไกลครับไกลพอสมควรแต่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงชั่วโมงนิด
อ๋อ มันก็ไกลอีกอำเภอด่านช้างไปเลยเนาะแต่ผมอยากไปบึงฉวากมากเลยอยากจะไปพักรีสอร์ทที่นั่นแล้วก็เดี๋ยวต้องมีเวลาก่อนแต่มันไม่ยากหรอกนะพี่เนาะบขสมันมีรถไปถึงกันหมดไง
ๆครับก็น่าไป อ่า ไปง่ายครับไปง่ายไปง่ายครับ
โอ้เดี๋ยวต้องวางแผนใหม่นะฮะแล้วก็ที่ชอบคือวันก่อนพี่จ๋าผมเดินไปตรงนี้ฮะไม่ไกลจากร้านพี่ไปตรงฝั่งแถวแถวหอคอยตลาดข้ามสะพานไปแม่น้ำท่าจีนไปเจอวัดพระนอนอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมมันมีวัดพระนอนผมจำได้ว่ามีวัดพระนอนที่ในหลวงร10ไงเคยไปตอนปี2519เราก็รู้สึกอุ้ยวัดนี้มีความหมายมีเรื่องราวแล้วตรงนั้นก็จะมีอีกทำเลหนึ่งนะพี่เนาะทำเลมีร้านรวงเหมือนกันใช่ไหมแถวนั้นร้านมีอะไรอร่อยบ้างแต่นั้นพี่แนะนำย่านนั้นบ้างที่เมืองสุพรรณ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ก๋วยจั๊บก็มีก๋วยจั๊บน้องแต่
อ่า แล้วก็
อาหารเยอะอาหารเยอะ
แต่ตรงนี้คือถนนหมื่นหาญถ้าบอกว่าย่านตรงนี้เรียกว่าย่านอะไรพี่
ในตัวเมืองตลาด
ตลาดเลยเหรอมันมีตลาดเก่าตลาดใหม่อันนี้คือใกล้ตลาดอะไรตลาด
อ่าใกล้ๆกัน
ใกล้ๆหอคอยบรรหารแจ่มใสเหมือนกันเนาะพูดถึงอ่ะเดินทะลุกันหมดค่ะทุกคนได้ไม่กวนพี่แล้วเพราะพี่จะต้องเก็บร้านนะฮะฮอตฮอตฮอตขอให้เฮงเฮงเฮงยิ่งยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะเดินไปดูเมืองบรรยากาศเผื่อเจออะไรแปลกๆเดี๋ยวพี่คอยติดตามคลิปนี้นะว่ามีอะไรที่ผมเจอนะ
ใกล้กันหมดครับใกล้ ครับด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณมากนะพี่นะ
แล้วนะครับ
นี่ฮะโจ๊กหมดแล้วลูกค้าเพิ่งจะมาทุกคนนะฮะ
ไม่มีแล้วต้องเป็นรอบเย็นแล้ว
เดี๋ยวเราเดินไปหาทุกคนเดินกลับทุกคนจ้ะ เลิศมากนะฮะโอ้ยบรรยากาศดูสิทุกคน นะฮะ มี coffee มีร้านกาแฟสดเยอะเลยนะทุกคนจ๋า เลิศมากเลยอ่ะ ดูสิเนี่ยหอคอยบรรหารเลี้ยวขวาตรงไปก็โรงพยาบาลพญารมยมราชทุกคน นะฮะ รถมากเลยอุ้ยเราเจอร้านนี้อ่ะทุกคน น่าขับมากเลยโอ้ยตรงนี้จะเจอเป็นแยกวัดปราสาททองทุกคน รถจะเฉี่ยวใช่ไหมนี่ฮะหอคอยบรรหารเห็นไหมใกล้ๆกับร้านเลยทุกคนร้านโจ๊กหม้อดินอันนี้เป็นหม้อไฟนะฮะทุกคนอาจจะเปิดตอนเย็นฮะนี่ฮะปั๊มคาเทคหาง่ายๆเลยทุกคน รถมาก ไว้ทุกคนนี่ไงวัดปราสาททองเราควรจะเข้าวัดก่อนนะฮะ เดี๋ยวนี้ไงสาลี่เราเข้าไปดูไหมว่ามีอะไรน่าสนใจไหมฮะ นี่ฮะทุกคนปราสาททองทุกคนสวยมาก นี่จะเป็นแบบพระนารายณ์ทรงสุบรรณเหยียบนาคเห็นไหมฮะ นึกถึงวัด ที่ไหนนะ ที่เป็น เจ้าเมืองชุมพรชื่อว่านาคใช่ไหมวัดทรงสุบรรณวัดสุบรรณ สุบรรณอะไรนะ เหมือนกับที่แปลว่าสร้างอ่ะ ลืมไปเลยดูซินั่นก็เกี่ยวกับนารายณ์ทรงสุบรรณเหมือนกันนะฮะหรือที่วัดที่อยุธยาที่เราไปมาใช่ไหมจะมีวัดหนึ่งที่ตรงด้านหน้าจะเป็นรูปนารายณ์ทรงสุบรรณ เป็นวัดที่พม่าไม่เผารอดมาได้ เป็นวัดเดียว นี่ฮะ บรรยากาศนะฮะของกินตลอดทางฮะทุกคน อุ้ยตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อโลหะเหล็กใช่ไหม เนี่ยฮะทุกคนอยู่ในเมืองเลยฮะเจดีย์เหล็กฮะเจดีย์ยอดเหล็กทุกคน เรียกผิดเรียกถูกต้องขออภัย นี่ฮะทางเข้านะฮะหอคอยบรรหารว้ายเราเจอที่ดาดอยไก่ทอดหาดใหญ่เราพุ่งเข้าหาทันทีไม่ไกลจากร้านโจ๊กหม้อดินทุกคนนี่ไง เนี่ยทุกคน
ต้องใส่ยังไงพี่
เนี่ยฮะ โอ้ยบรรยากาศหน้าหอเลยค่ะทุกคนไก่ทอดหาดใหญ่มาดังถึงสุพรรณนะฮะ